ครับผมสวัสดีครับทดลองก่อนส่งนะครับ อันนี้แก่ขึ้นคู่11ไฮโลนะครับตัวนี้400 บาท ดูงานครับ11นะครับ ตัวนี้ต้องเขย่าแรงนิดนึงนะครับ สำหรับลูก5หุ่นครึ่งเพราะว่าใช้ฝาสูงนะครับ นี่ครับคู่5ครับ เน้นคู่เน้น11ครับ นี่นะครับ11นะครับมาเปิดฝาครับ ตรวจทุบไม่เจอนะครับที่ร้านมีช่างทำเอง11นะครับ เอาให้เห็นจ่าๆเลยนะ4 4 3 11นะครับ ตั้งหน้าลายก็ได้ครับ นี่ครับ คู่6ครับ ตอง5ครับ นี่นะครับ มีต่ำมาบ้างครับเพื่อไม่ให้จับทางได้นะครับผม11นะครับ นะดูงานครับทีละเม็ดเลยนะครับตรวจทุบไม่เจอครับ มีที่เดียวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้400 บาทครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับ 098-984-1961 นะครับ ID Line ครับ @jht8808g นะครับมีบริการส่งต่างประเทศนะครับผม ขอบคุณครับอันนี้จานใบละ100นะครับ เนี่ยครับ ใบละ100ฝาที่ร้านก็ขายแค่ใบละ100นะครับ ทุกอย่างคุณภาพครับราคาถูกขอบคุณครับ